อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา บทความจากนิตยสาร Secret ประจำเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คอลัมน์ Family Issue เรื่อง ความตายน่ากลัวหรือ โดยแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุต จะทำอย่างไรเมื่อต้องเผชิญกับความจากพรากหรือความตาย สิ่งที่เรารัก คนที่เรารัก วันหนึ่งก็ต้องมีการจากพรากกันเป็นธรรมดาโลก ไม่จากเป็นก็จากตาย บางคนอาจไม่พบภาวะจากเป็น แต่สำหรับจากตายต้องเจอแน่นอน เพราะความตายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และความตายก็ไม่มีคิว ผู้ใหญ่ไม่จำเป็นต้องตายก่อน เด็กไม่จำเป็นต้องตายหลัง เราทุกคนมีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมอะไรย่อมได้ผลของกรรมนั้น ฉะนั้นสิ่งที่แน่นอนคือทุกคนต้องตาย เพียงแต่ไม่มีใครรู้ว่าต้องตายเมื่อไรเท่านั้นเอง สำหรับข้าพเจ้าความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ที่มนุษย์กลัวตายเพราะมองความตายในความหมายของการจากพราก เรารักอะไรย่อมไม่อยากพรากจากสิ่งนั้น ความตายทำให้เราถนอมรักมากขึ้น เพราะถ้ารู้ว่าสิ่งที่รักกำลังจะตาย เราจะยิ่งทนุถนอม เราจะไม่ประมาทในความรัก เพราะสิ่งที่เรารักกำลังอยู่กับเราสั้นลง ความตายจึงไม่ได้น่ากลัว แต่จะถูกนำมาใช้ให้ถูกต้องและงดงาม เพื่อให้ความรักที่มีอยู่ถูกต้องและงอกงาม แม้จะสั้นลง ทว่าก็จะสดเสมอ การเกิดและความตายเป็นแพ็กเกจเดียวกันค่ะ มนุษย์ได้การเกิดพร้อมกับความตาย เราจึงพึงมองการเกิดอย่างชื่นชม และมองความตายอย่างมีคุณค่า และดำเนินชีวิตโดยอยู่อย่างมีความหมาย และตายอย่างมีคุณค่า เราต้องอยู่อย่างไม่ตายทั้งเป็น ชีวิตที่เหลือจะยาวจะสั้นแค่ไหน ถ้าไม่เป็นเงื่อนไขของความทุกข์ก็มีคุณค่าทั้งนั้นค่ะ นอกจากจะอยู่อย่างไม่ตายทั้งเป็น คือเราไม่ทุกข์แล้ว เรายังต้องเคารพบุคคลที่เราอยู่ด้วย คือต้องไม่ทำให้บุคคลที่อยู่ตรงหน้าเราต้องตายทั้งเป็น หรือทุกข์เพราะเราด้วย กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์